เบิ่งอีสาน รอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝาก ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ขอหยิบยกเอาเรื่องเครื่องยศเจ้าเมืองในยุคอดีต มาบอกเล่าบอกต่อสู่พี่สู่น้องฟังกันครับ เรื่องเล่านี้สิหยิบยกเอากรณีการแต่งตั้งการมอบเครื่องยศถาบรรดาศักดิ์ในเมืองอุบลมาบอกเล่าบอกต่อสู่พี่สู่น้อง เรื่องนี้มีความเป็นมาจังใดนั่นมาครับเฮามาไปนำห้อยหยอดร้อยประวัติบ้านตำนานเมืองนำกันครับ เมืองอุบลราชธานีถือเป็นหัวเมืองประเทศสลาดที่สำคัญเมืองหนึ่งตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีเรื่อยมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ดังรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อครั้งปราบดาภิเษกว่า เมืองอุบลราชธานีเป็นเมืองข้าหลวงเดิม แสดงถึงความสำคัญของเมืองอุบล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระปทุมสุรราชเจ้าคำผงลูกของเจ้าพระตาเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศา ข้องเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลประเทศสลาด เมื่อมือวันจันทร์แห้มสิบสามค่ำเดือนแปดจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ตรงกับมือวันที่สิบหกมกราคมปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยสามสิบห้า ดังความปรากฏในจดหมายเหตุรัชกาลที่หนึ่งจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลขที่สองเรื่องเสกเจ้าประเทศสลาดออกไปข้องเมืองต่างๆมีเมืองหลวงพระบางเป็นต้น จุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ ระลึกท่านี้ได้เว้าถึงสาเหตุของการสถาปนาเมืองอุบลพร้อมกับการยกฐานะเป็นเมืองประเทศราช เป็นเพราะว่าเนื่องจากความดีความชอบในการปราบกบฏไอเสียงแก้วประการหนึ่ง ประกอบกับชุมชนบ้านห้วยจระแม่ของพระปทุมสุรราชมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นและไผ่พ้นมีเป็นจำนวนมาก สอดคล้องกับประเด็นความเกี่ยวดองทั้งเครือญาติกับเมืองนครจำปาสัก โดยพระปทุมสุรราชเป็นลูกเขยของเจ้าอุปราชทัพเทโว ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าชัยกุมาร เจ้าคำผงจึงมีฐานะเป็นหลานเขย จึงอาจเป็นอีกประเด็นที่สนับสนุนการตั้งเมืองอุบลเป็นเมืองประเทศราชในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แม้นักวิชาการบางคนบางท่านเห็นว่าความเป็นประเทศราชของเมืองอุบลราชธานีสิ้นสุดลงเมื่อครั้งรัชกาลที่สาม และกลับมาตั้งเป็นประเทศราชอีกเทื่อหนึ่งในสมัยเจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์เจ้าเมืองอุบลผู้สุดท้ายในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ก่อนสิถูกยกเลิกไปพร้อมกับการปกครองแบบจารีตพื้นเมือง หรือระบบอาญาสีอาจอยู่ในช่วงก่อนหรือหลังเจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์ถึงแก่อนิจกรรมช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายชิ้นได้บอกได้กล่าวถึงการได้รับพระราชทานเครื่องยศประกอบอิสริยศักดิ์ของเจ้าเมืองอุบลซึ่งมีฐานะเป็นเมืองประเทศราชหรือหัวเมืองเอก เครื่องยศแสดงถึงความสำคัญของตำแหน่งหน้าที่และกะบำเหน็จความดีความชอบที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานแก่ผู้ทำความดีความชอบในราชการแผ่นดิน โดยผู้ได้รับพระราชทานได้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนางข้าราชการและกับบุคคลทั่วไป เครื่องยศนั้นแบ่งได้เจ็ดหมวดนำกันครับพี่น้อง คือหมวดเครื่องสิริมงคลจังเช่นประคำร้อยแปดเม็ดและกระสายดิ่ง อีกหมวดหนึ่งคือหมวดศิราภรณ์สำหรับพระราชทานแก่ผู้มีอิสริยยศสูง เช่นพระมงกุฎพระชฎา หมวกทรงประพาสผ้าโพกหัว เครื่องยศอีกหมวดหนึ่งคือผู้สนาภรณ์ เครื่องแต่งกายที่พระราชทานตามลำดับของชั้นยศ เช่นเสื้อคุยผ้านุ่งสนับเพลารัดประคตหรือผ้ามัดแอว อีกหมวดหนึ่งคือเครื่องศาสตราวุธบ่ว่าสิเป็นหอก ง่าว ปืน กระบี่ ฝักกระบี่ และอีกหมวดหนึ่งคือเครื่องอุปโภค เป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำมือ จังเช่นพานหมาก หีบหมาก คันโท เจียด กาน้ำ ขันน้ำ ชุดชากระโถน โดยการพระราชทานสิต่างกันไปในเรื่องของวัสดุที่ใส่สิผลิตหรือว่าเฮ็ดตามอิสริยยศและบรรดาศักดิ์ อีกหมวดหนึ่งคือเครื่องสูงจังเช่นฉัตร อภิรุ่มชุ่มสาย บังศูนย์ บังแสก จาม่อน กด ผัดโบก ฉัตรเบญจาสัปทน กันชิ่ง ธงทิวต่างๆ เครื่องยศหมวดนี้บางอย่างเป็นเครื่องแสดงอิสริยยศ บางอย่างเป็นเครื่องประกอบเกียรติยศ ส่วนมากสิใส่เมื่อผู้มียศเดินทางโดยขบวนแห่ บางอย่างใส่ตั้งหรือแขวนประกอบเกียรติยศศพ บางอย่างใส่ในขบวนแห่ศพ อีกหมวดหนึ่งคือหมวดย่านพาหนะ เช่นราชรถ พระว่อศีวิกาการ เสลียงหรือว่าขั้นหามที่บ่มีหลังคา แข่กันหญ้า หรือว่าขั้นหามมีหลังคา เมืองอุบลราชธานีอยู่ในฐานะเมืองประเทศราชหรือหัวเมืองเอก เจ้าเมืองมีศักดินาหนึ่งหมื่นไร่ โดยทั่วไปสิได้รับพระราชทานเครื่องยศได้แก่หมวกทรงประพาส เสื้อทรงประพาส โต๊ะทองใหญ่ ขั้นโททอง ประคำทองร้อยแปดเม็ด กระบี่บังทอง สัปทน เสื้อผ้าอีกหนึ่งสำรับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏ ในปัจจุบันยังบ่พบพ้อหลักฐานชั้นต้น กล่าวรายละเอียดเครื่องยศที่พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่หนึ่งและของพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือว่าท้าวทิดพรหมเจ้าเมืองผู้ที่สอง นอกจากในหลักฐานชั้นล่องๆที่มีการกล่าวถึงอยู่แน่ ขณะที่เจ้าเมืองอุบลราชธานีที่ปรากฏว่ามีหลักฐานได้รับพระราชทานเครื่องยศในหลักฐานชั้นต้นคือพระพรหมราชวงศากุท่องและเจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์หรือเจ้านอค่ำ ซึ่งได้จำแนกไว้จังสี่ครับ ในจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่ได้มีการร่างสารตาขึ้นในจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ และก็ร่างสุภาอักษรถึงเมืองจำปาสักจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ธนาวรากรแสงอารามพันธลักษ์ชำนาญการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครได้ทำการสอบค้นข้อมูลจากหลักฐานจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่และก็นำเสนอ ประกอบหัวข้อเกี่ยวกับประวัติเจ้าพรหมเทวานุเคราะห์วงศ์เจ้าเมืองอุบล ในการสัมมนาผลงานวิชาการพิพิธภัณฑ์ เมื่อมื้อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมดำรงราชานุภาพพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งภายหลังตีพิมพ์เผยแพร่ในพิพิธภัณฑ์วิทยาการร่วมบทความวิชาการด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะและการพิพิธภัณฑ์วิทยาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวข้องกับเจ้าเมืองอุบลมีรายละเอียดจังสี่ครับ คือพระพรหมราชวงศากุท่อง ของเมืองอุบลในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นช่วงรัชกาลที่สามหลังกบฏเจ้าอนุวงศ์ เพิ่นได้รับเครื่องยศเป็น พ่านหมากทองคำเหลี่ยมเครื่องในพ่านหมากทองคำมีแปดสิ่งแปดอย่างนำกันครับคือจอกหมากสองผอบสองตลับขี้เผิงหนึ่งซ่องผู้หนึ่งซ่องบุหรี่หนึ่ง มีดหนีบหมากหนึ่ง และกะขั้นโททองคำกระโถนถมทอง ปะคำทองคำหนึ่งสาย กระบี่บังทอง หมวกตุ่มปี เสื้อขาด สัปปทนปัสตู ส่วนเจ้าพ่มเทวานุเคราะห์วงหรือว่าเจ้านอค่ำ ของเมืองอุบลในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า เครื่องยศกสิมีหนึ่งพันหมากทองคำย่อเหลี่ยมไม่สิบสอง สองเครื่องในพันหมากทองคำแปดสิ่งแปดอย่างสามขั้นโททองคำ สี่กระโถนทองคำ ห้าประคำทองคำหนึ่งสายหกกระบี่ทองคำ เจ็ดโต๊ะเงินสี่เท่าข้าวหนึ่งหวานหนึ่ง แปดหมวกตุ่มปียอดเครื่องท่องลงยา ทรงประพาสกำมะยีแดงยอดคิบท่องคำลงยาราชาวดี เก้าเสือทรงประพาสกำมะยีสีดำคิบท่องคำ เสือเงียระบับและเสือโหมดเทพ สิบสัปปทนโหมดระบายร่องสั่น ในวรรณกรรมพื้นเมืองอุบล เป็นหนังสือใบลานที่ใส่คำประพันธ์ในลักษณะกร หรือกาบให้รายละเอียดประวัติศาสตร์ของเมืองอุบลนับตั้งแต่เจ้าพระวอเจ้าพระตาอพยพไพร่พลลงมาจากเวียงจันทน์มานครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานกระทั่งหนีภัยสงครามมาตั้งเมืองอุบลขึ้นในที่สุด มีข้อความที่ปรากฏเครื่องยศเจ้าเมืองอุบลราชธานีในสำนวนอีสานขัดจากใบล้านได้เว้าได้กล่าวถึงความทรงจำความเข้าใจของกวีผู้แต่ง เป็นการยืนยันว่ามีการตั้งเจ้าเมืองอุบล การพระราชทานเครื่องยศจริง มี รายละเอียดที่ปรากฏจังสี่ครับ หนึ่ง การตั้งเจ้าคำผงเป็นเจ้าเมืองอุบลราชธานี ให้คำผงสืบสร้างเป็นเจ้านางเมือง ประท่านน้ำตั้งคำผงเจ้าเมืองใหญ่ เป็นพระปทุมราชวงศาอยู่ปุ่นเป็นต้น โต๊ะท่องพร้อมพันท่องทั้งคูเครื่องยศดังเติมตั้งไฟอุบล ส่วนที่กล่าวถึงพระพรหมราชสุริยะวงศ์หรือว่าท้าวทิศพรหมนั่นมีปรากฏว่าจังสี่ครับ พระบาทเจ้ายังกระหม่อมเหนือหัว ทรงกูหน้าโผดพระท่านน้ำต่าง มีอาจให้อุปหาสย่าพรหม เป็นพระพรหมราชวงศาสืบแนวแท่นเสือ ประสิทธิ์ประสาทพร้อมเครื่องยศพันท่อง ได้สืบสร้างเป็นเจ้านางเมือง และกะที่ปรากฏคำที่ได้กล่าวถึงการตั้งพระพรหมราชวงศากุท่องเป็นเจ้าเมืองอุบลว่าจังสี่ครับ จุลศักราชเข้าพันวัษาแถมไทย สองห้อยเจ็ดต่อท้ายมาเสงลำลวงถึง สมเด็จเจ้ายังกระหม่อมเมืองหลวง แย่งย่านเหลียวโผดพระท่านน้ำตั้ง ให้อุปหาสเท้ากุท่องขึ้นเป็นใหญ่ ว่าพญาปทุมราชวงศานั่งเมืองอุบลกำ สมญาตั้งตาประจำกระแสสั่งเครื่องยศพร้อมให้เพี้ยนตั้งต่อการ จากข้อมูลในหลักฐานยกมาเว้ามาเล่านี่ได้มาจากจดหมายเหตุรัชกาลที่สี่ พงศาวดารหม่อมอมรวงศ์วิจิตรและกะประวัติศาสตร์จังหวัดอุบลมีความถูกต้องแม่นยำและก็ให้รายละเอียดที่สมบูรณ์ ครับพี่น้องอันนี้ก็คือตัวอย่างเครื่องยศพระราชทานแก่เจ้าเมือง หยิบยกมาบอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อเป็นเกร็ดสละทั้งด้านประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองหรือว่า ธรรมเนียมประเพณีที่ได้ถือกำเนิดเกิดก่อในการเมืองการปกครองยุคสมัยโบราณที่ผ่านมา ได้บอกเราเว้าต่อสู่พี่สู่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบาทตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ